เกษตรเพียงพอ รอช่องนี้ไม่ใหญ่ ฝากเพื่อนช่วยเป็นแรงใจ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ ที บางทีบ้านนี้อาจไปช้า หน่อย เพื่อนเพื่อนจงคอย อย่าใจน้อยถอยห่างลืมกัน จะแวะไปหา เชื่อมใจผูกสายสัมพันธ์ สัญญาจะไม่ แปรผันด้วยสายสัมพันธ์รักนั้นไม่ ลืม
เข้าครัวเหมือนเดิมเด้อจ้ะ เข้าครัวยาม อาหารแลงพี่น้อง หั่นตะไคร้ ตะไคร้ เลือกตะไคร้หลายๆ อันนี้พริก พริก ใส่พริก ใส่พริก พริกน้อยพี่น้อง ไปเก็บพริก ตำตำ ตำพริก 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 หมกปลานิลพี่น้อง หมกปลานิลแต่ว่าบ่มีผักชีลาว ผักชีลาวเพราะว่า แดดๆแล้วเพราะว่าตายย้อนลงเบ้อพี่น้องยุบลงเลย ตำ ตำไม่ต้องแหลกเท่าไหร่นะ ตำพริก ทีนี้เราก็สิมาหั่นปลา ปลามันเป็นชิ้นไง โอ้ยมีดค่อยไหม หามีดใหม่ก่อน มีดอันนี้คมดี โอ้ยลงอีกแล้วมะม่วง มีดอันนี้คมดีเนาะ ตัดออกเป็นชิ้นนะพี่น้อง มีดนี้คมดี คมชัดลึก เสียวมือเจ้าของ บางตัวก็มีอยู่เด้แต่ว่ามีเอามาซับ ชิ้นใหญ่มันก็อันนั้นเนาะพี่น้องเอ๊ะชิ้นน้อยๆ เนี่ยได้แล้วเนี่ยได้ปลาแล้วเป็นชิ้น วันนี้เราก็ ตำพริก ก็จะมา ไปทางนู้นพี่น้อง ได้ปลาแล้วเราก็สิมาทางพี่จ้ะ เครื่องแกงที่เราตำเมื่อกี้นะจ๊ะเนี่ย เครื่องแกง ตั้งอันนี้เนี่ยเนี่ยตั้งกล้อง เอากะสิให้เดือดเดือดซะก่อนนะจ๊ะ ให้เดือด หม้อเดือดแล้วเราก็จะเอาปลาลง น้ำคือบ่มีเนาะบัดนี้ ต้องเติม หม้อลงเขาก็สิ เอาหัวผักลงพี่น้องเดี๋ยวเอาน้ำมาเสิร์ฟอีก เติมเครื่องก่อน ใส่น้ำอีกนิดนึง เติมเครื่องก่อน มีปลาร้า น้ำปลา ส่วนหลายมันสิเค็ม เดี๋ยวค่อย อันนี้ผงนัวใส่หนึ่งช้อน นี่เราก็สิปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะ ปิดไว้ก่อน สุกแล้วจ้าใส่ผักอีตูลงไป เนี่ย ผักอีตูลงไปพี่น้อง ปิดฝาหม้อไว้คือเก่า เนี่ย สุกแล้วได้หนิซิมแล้วเรียบร้อย แต่แซ่บบ่จ้ะรสบุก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  สุกแล้วจ้า หมกปลานิลมากินด้วยกันเด้อพี่น้อง กับข้าวแลงจ้ะกับข้าวแลงมื้อนี้เนาะ มามามากินนำกันหั่น นึ่งข้าวเหนียว กำลังสินึ่งข้าวเหนียวเนาะ พอดีข้าวสุกก็กินข้าวกันเลยพี่น้องจ้า